สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทนกโพงทอง นักเรียนชั้นปวช 3 วันนี้จะมานำเสนองาน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของการเรียนรู้ในวิชาการบัญชีเช่าซื้อและฝากขาย ที่สอนโดยครูจิรสุดาบุญรอดวรกุล โรงเรียนหนองชุมแสงวิทยา จังหวัดเพชรบุรี การแสดงรายการในงบการเงิน การแสดงรายการในงบดุล ด้านผู้ฝากขายจะแสดงสินค้าฝากขายที่ยังไม่สามารถขายได้เป็นส่วนหนึ่งของสินค้าคงเหลือในงบดุล ด้านผู้รับฝากขายจะแสดงยอดบัญชีรับฝากขายที่ยังคงค้างอยู่ในงบดุล โดยอาจแสดงในหมวดบัญชี สินทรัพย์หมุนเวียน กรณีที่ยอดคงเหลืออยู่ทางด้านเดบิต หรือแสดงในหมวดหนี้สินหมุนเวียน ที่กรณียอดคงเหลืออยู่ด้านเครดิต การแสดงรายการในงบกำไรขาดทุน กิจการสามารถแสดงรายการในงบกำไรขาดทุน โดยแสดงยอดรายได้และค่าใช้จ่ายต่างๆ แยกส่วนการขายได้ปกติ และขายโดยการฝากขายให้เห็นโดยชัดเจน และทำการรวมยอดทั้งหมดของกิจการอีกที่หนึ่งดังนี้ งบกำไรขาดทุน บางส่วน ขาย หักต้นทุนขาย กำไรขั้นต้น หักค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร กำไรสุทธิ อย่างไรก็ตาม กิจการสามารถแสดงเฉพาะกำไรขาดทุนจากการฝากขาย ในงบกำไรขาดทุนได้ โดยจะไม่เห็นรายละเอียดรายได้และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการฝากขายแต่อย่างใด